แสงไฟระยิบระยับจากตึกสูงระฟ้าในยามค่ำคืนของกรุงเทพมหานคร สะท้อนผ่านกระจกนิรภัยบานใหญ่ เข้ามากระทบกับใบหน้าเรียบเฉย แต่แฝงไปด้วยอำนาจของนรินทร์หญิงสาวผู้กุมบังเหียนอาณาจักรวัฒนาเรียลเอสเตทซึ่งเป็นหนึ่งในบริษัทยักษ์ใหญ่ที่สุดของประเทศ เธอหมุนเก้าอี้หนังแท้สีดำคลับ กลับมาเผชิญหน้ากับกองเอกสารบนโต๊ะไม้สักทองขนาดใหญ่ บรรยากาศภายในห้องทำงานกว้างขวาง เงียบสงัดจนได้ยินเสียงเครื่องปรับอากาศทำงานเบาๆ ความเหนื่อยล้าจากการประชุมมาราธอนตลอดทั้งวัน ไม่ได้ทำให้ดวงตาคู่คมของเธอหม่นแสงลงแม้แต่น้อย นรินทร์หยิบปากกาหมึกซึมราคาแพงขึ้นมา จรดลายเซ็นลงบนเอกสารอนุมัติโครงการก่อสร้างคอนโดมิเนียมหรูริมแม่น้ำเจ้าพระยา ด้วยความมั่นใจ เสียงเคาะประตูห้องทำงานดังขึ้นเบาๆ ก่อนที่บานประตูจะถูกผลักเข้ามาโดยเลขาส่วนตัววัยกลางคนที่มีสีหน้าเกรงใจ นรินทร์วางปากกาลงแล้วพยักหน้าอนุญาตให้อีกฝ่ายเข้ามา เลขารายงานตารางงานสำหรับวันพรุ่งนี้ด้วยน้ำเสียงกระตือรือร้นแต่ระมัดระวัง ทุกคนในบริษัทต่างรู้ดีว่า ประธานบริหารหญิงผู้นี้มีความละเอียดรอบคอบ และไม่ยอมรับความผิดพลาดแม้เพียงเล็กน้อย นรินทร์รับฟังด้วยสีหน้านิ่งสงบ พลางใช้นิ้วเรียวยาวเคาะลงบนโต๊ะเป็นจังหวะสม่ำเสมอ เธอสั่งการแก้ไขกำหนดการบางอย่าง ที่ดูเหมือนจะไม่เกิดประโยชน์สูงสุดต่อบริษัทอย่างรวดเร็วและเฉียบขาดทำให้เลขาต้องรีบจดบันทึกตามแทบไม่ทัน หลังจากที่เลขาเดินออกจากห้องไป นรินทร์ก็ถอนหายใจยาวออกมาพร้อมกับทิ้งตัวพิงพนักเก้าอี้ เธอหลับตาลงชั่วครู่เพื่อผ่อนคลายความตึงเครียดที่สะสมมาตลอดทั้งสัปดาห์ ในฐานะทายาทเพียงคนเดียวของตระกูลวัฒนา เธอต้องแบกรับความคาดหวังมหาศาลจากบิดาผู้ล่วงลับ และการจับตามองของคณะกรรมการบริษัทที่มีแต่เสือสิงกระทิงแรด แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็สามารถพิสูจน์ตัวเองได้ด้วยผลกำไรที่พุ่งทะยานสูงขึ้นทุกไตรมาส ความสำเร็จเหล่านี้แลกมาด้วยการทำงานหนักจนแทบไม่มีเวลาส่วนตัว แต่เธอก็ยังมีภาคภูมิ สามีหนุ่มรูปงามผู้แสนดีคอยอยู่เคียงข้าง และเป็นกำลังใจให้เสมอ เมื่อนึกถึงภาคภูมิ รอยยิ้มบางๆก็ปรากฏขึ้นที่มุมปากของหญิงแกร่ง เขาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายการเงินของบริษัท และทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยมเสมอมา การแต่งงานของพวกเขาถูกมองว่าเป็นคู่สร้างคู่สมที่สมบูรณ์แบบที่สุดในวงสังคมไฮโซ นรินทร์เหลือบมองนาฬิกาข้อมือเรือนหรู แล้วพบว่าเป็นเวลาเกือบ4 ทุ่มแล้ว เธอจึงตัดสินใจเก็บของเพื่อกลับบ้านไปพักผ่อน รถยนต์ลีมูซีนสีดำคันหรู จอดรออยู่ที่หน้าตึกบริษัท พนักงานขับรถรีบกุลีกุจอลงมาเปิดประตูให้อย่างนอบน้อม นรินทร์ก้าวขึ้นรถด้วยท่วงท่าสง่างามดุจนางพญา การจราจรในยามค่ำคืนเริ่มเบาบางลงทำให้รถยนต์เคลื่อนตัวไปตามถนนสายหลัก มุ่งหน้าสู่คฤหาสน์หรูชานเมืองได้อย่างรวดเร็วนรินทร์มองออกไปนอกหน้าต่าง พลางครุ่นคิดถึงแผนการขยายธุรกิจไปยังต่างประเทศที่กำลังจะเกิดขึ้นในเดือนหน้า เธอวางแผนจะให้ภาคภูมิเป็นผู้ดูแลเรื่องการเงิน และการลงทุนในโปรเจกต์นี้ทั้งหมด เพราะเธอไว้ใจเขามากที่สุดในบรรดาคนรอบกาย เสียงโทรศัพท์มือถือดังขึ้นขัดจังหวะความคิด เป็นข้อความจากสามีที่ถามด้วยความเป็นห่วงว่าเธอใกล้จะถึงบ้านหรือยัง ข้อความสั้นๆนั้นทำให้หัวใจที่แข็งแกร่งดังหินผาของเธอ รู้สึกอบอุ่นขึ้นมาอย่างประหลาด เมื่อรถจอดสนิทที่หน้าประตูคฤหาสน์หลังใหญ่สไตล์โมเดิร์น ภาคภูมิก็เดินออกมาต้อนรับเธอด้วยรอยยิ้มกว้าง และอ้อมกอดที่คุ้นเคย เขาช่วยเธอถือกระเป๋าเอกสาร และถามไถ่เรื่องงานด้วยความสนใจอย่างแท้จริง ทั้งคู่เดินเคียงคู่กันเข้าไปในบ้านที่ตกแต่งอย่างหรูหรา แม่บ้านรีบนำน้ำเย็นมาเสิร์ฟ นรินทร์รับแก้วน้ำมาดื่ม พลางสังเกตเห็นว่าวันนี้ภาคภูมิแต่งตัวดูดีเป็นพิเศษ แม้จะอยู่ในชุดลำลอง เขาบอกเธอว่าวันนี้เขาเพิ่งปิดดีลเจรจากับธนาคาร เรื่องวงเงินกู้ก้อนใหม่ได้สำเร็จ ซึ่งเป็นข่าวดีที่ทำให้นรินทร์รู้สึกพอใจเป็นอย่างมาก หลังจากทานอาหารค่ำมื้อดึกเบาๆร่วมกัน ทั้งสองก็ขึ้นไปยังห้องนอนกว้างขวางที่อยู่ชั้นบนสุด นรินทร์อาบน้ำชำระล้างความเหนื่อยล้า และเปลี่ยนมาอยู่ในชุดนอนผ้าไหมสีครีม เธอเดินออกมาที่ระเบียงห้องนอนเพื่อรับลมเย็นยามดึก ภาคภูมิเดินตามออกมาสวมกอดเธอจากด้านหลัง และจูบเบาๆที่เรือนผมหอมกลุ่น เขาพร่ำบอกรักเธออย่างหวานซึ้งเหมือนเช่นทุกวัน นรินทร์รู้สึกโชคดีเหลือเกิน ที่มีสามีที่รักและเข้าใจเธอ ท่ามกลางโลกธุรกิจที่โหดร้ายและเต็มไปด้วยการแข่งแย่งชิงดี เวลาล่วงเลยไปจนถึงตี 2นรินทร์สะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะรู้สึกคอแห้ง เธอขยับตัวเบาๆ เพื่อไม่ให้รบกวนสามีที่นอนหลับสนิทอยู่ข้างๆ แสงไฟสลัวจากโคมไฟหัวเตียง ส่องให้เห็นใบหน้ายามหลับของภาคภูมิที่ดูไร้พิษสง ขณะที่เธอกำลังจะเอื้อมมือไปหยิบแก้วน้ำที่วางอยู่บนโต๊ะข้างหัวเตียงฝั่งของสามี สายตาของเธอก็เหลือบไปเห็นโทรศัพท์มือถือของภาคภูมิที่วางคว่ำหน้าอยู่ หน้าจอของมันสว่างวาบขึ้นมาในความมืด เนื่องจากมีการแจ้งเตือนใหม่เข้ามา ความสงสัยแล่นเข้ามาในใจของนรินทร์อย่างหาสาเหตุไม่ได้ ปกติแล้ว ภาคภูมิไม่เคยมีความลับกับเธอ และโทรศัพท์ของเขาก็ไม่เคยตั้งรหัสผ่านที่ซับซ้อน นรินทร์ตัดสินใจหยิบโทรศัพท์เครื่องนั้นขึ้นมาดูด้วยมือที่สั่นเทาเล็กน้อย ข้อความที่ปรากฏบนหน้าจอล็อก ไม่ใช่ข้อความจากธนาคาร หรือเรื่องงานอย่างที่เธอคาดคิด แต่มันคือการแจ้งเตือนการทำธุรกรรมบัตรเครดิตเสริม วงเงินสูงลิ่วที่ถูกรูดซื้อสินค้าจากร้านเครื่องเพชรชื่อดัง ในห้างสรรพสินค้าหรู เมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมา หัวใจของนรินทร์เต้นแรงผิดจังหวะ ด้วยความตื่นตระหนกผสมกับความสับสน เธอจำได้แม่นว่า ภาคภูมิบอกเธอว่าเขาประชุมอยู่กับเจ้าหน้าที่ธนาคารจนดึกดื่น แล้วการรูดซื้อเครื่องเพชรราคามหาศาลนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร และที่สำคัญที่สุดคือ เขาซื้อให้ใคร เพราะวันนี้ไม่ใช่วันสำคัญอะไรของเธอ หรือคนในครอบครัว ด้วยสัญชาตญาณของนักบริหารที่ไม่เคยปล่อยให้ความสงสัยค้างคาใจ นรินทร์จึงใช้นิ้วโป้งของภาคภูมิที่กำลังหลับสนิทมาปลดล็อกหน้าจอโทรศัพท์อย่างแผ่วเบา และระมัดระวังที่สุด เมื่อหน้าจอถูกปลดล็อก สิ่งที่ปรากฏต่อสายตาของนรินทร์คือหน้าต่างแอปพลิเคชันแชทที่ยังเปิดค้างอยู่ บทสนทนาหวานหยดย้อยระหว่างสามีของเธอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ใช้ชื่อโปรไฟล์สั้นๆว่ารินทำให้เลือดในกายของเธอเย็นเฉียบ ราวกับน้ำแข็ง ข้อความขอบคุณสำหรับสร้อยคอเพชรและคำบอกรักที่เร่าร้อนถูกส่งหากันอย่างต่อเนื่อง รูปภาพแนบที่เป็นรูปมือของผู้หญิง สวมสร้อยคอเส้นหรู วางอยู่บนอกเสื้อที่แหวกกว้าง ยืนยันได้ชัดเจนว่านี่ไม่ใช่ความเข้าใจผิด ความเจ็บปวดแล่นพล่านไปทั่วอก จนนรินทร์แทบจะกลั้นหายใจ แต่ทว่าสิ่งที่เหนือกว่าความเจ็บปวดคือสติสัมปชัญญะที่ตื่นตัวขึ้นมาอย่างเต็มที่ เธอรู้ดีว่าการปลุกภาคภูมิขึ้นมาอาละวาดในตอนนี้ไม่ใช่ทางออกของผู้ชนะ นรินทร์สูดหายใจเข้าลึกๆ เพื่อระงับอารมณ์โกรธที่กำลังปะทุอยู่ภายใน เธอหยิบโทรศัพท์มือถือของตัวเองออกมาจากลิ้นชัก แล้วเริ่มถ่ายภาพหน้าจอข้อความสนทนาเหล่านั้น อย่างรวดเร็วและเงียบเชียบที่สุด ทุกหลักฐานการโอนเงิน ทุกรูปภาพ และทุกคำโกหก ถูกบันทึกไว้อย่างครบถ้วน นรินทร์วางโทรศัพท์ของภาคภูมิกลับที่เดิมในตำแหน่งองศาเดียวกับที่มันเคยวางอยู่ ราวกับว่าไม่มีใครเคยแตะต้องมันมาก่อน เธอนั่งนิ่งอยู่บนขอบเตียงฝั่งของตัวเอง มองดูชายคนที่เธอรักและไว้ใจที่สุด ซึ่งตอนนี้กลายเป็นคนแปลกหน้าที่น่าขยะแขยงในสายตาของเธอ ภาคภูมิยังคงนอนหลับปุ๋ย พร้อมรอยยิ้มจางๆบนใบหน้า โดยไม่รู้เลยว่า เขากำลังนอนอยู่ข้างๆระเบิดเวลาลูกใหญ่ ที่กำลังจะทำลายชีวิตจอมปลอมของเขาจนย่อยยับ เช้าวันรุ่งขึ้น แสงแดดอ่อนๆ สาดส่องเข้ามาภายในห้องอาหารที่ตกแต่งด้วยดอกไม้สด นรินทร์นั่งจิบกาแฟดำและอ่านข่าวเศรษฐกิจในแท็บเล็ตด้วยท่าทีสงบนิ่งเป็นปกติ เหมือนกับว่าเหตุการณ์เมื่อคืนไม่เคยเกิดขึ้น ภาคภูมิเดินลงบันไดมาด้วยชุดสูทเนียบกริบ เขาเดินเข้ามาหอมแก้มภรรยา และกล่าวทักทายยามเช้าด้วยน้ำเสียงสดใส นรินทร์วางแท็บเล็ตลง และเงยหน้าขึ้นสบตาเขา พร้อมกับส่งรอยยิ้มที่ยากจะคาดเดาความหมายกลับไปให้ ระหว่างมื้อเช้า ภาคภูมิเริ่มเล่าเรื่องโครงการใหม่ที่เขาอยากจะเสนอให้คณะกรรมการพิจารณา โดยอ้างว่าเป็นโอกาสทองในการลงทุนที่ไม่อาจมองข้าม นรินทร์รับฟังคำพูดเหล่านั้นด้วยความรู้สึกที่เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง แต่ก่อนเธอคงมองเห็นแต่ความมุ่งมั่นตั้งใจของสามี แต่ตอนนี้สิ่งที่เธอเห็นคือความโลภและความหลอกลวงที่ซ่อนอยู่ภายใต้หน้ากากของผู้บริหารหนุ่มไฟแรง เธอถามคำถามเชิงลึกเกี่ยวกับตัวเลขทางการเงินบางจุด ซึ่งทำให้ภาคภูมิชะงักไปเล็กน้อย ก่อนจะรีบแก้ตัวด้วยคำพูดที่ฟังดูดี นรินทร์สังเกตเห็นแววตาที่วูบไหวเพียงชั่ววินาทีของภาคภูมิ มันคือแววตาของคนที่กำลังปกปิดความผิด เธอแสร้งทำเป็นพยักหน้าเห็นด้วย และบอกให้เขาเตรียมเอกสารมานำเสนออย่างเป็นทางการ แต่ในใจของเธอกำลังวางแผนการตรวจสอบบัญชีลับๆที่ละเอียดที่สุดเท่าที่บริษัทเคยมีมา เธอจะไม่ยอมให้เงินแม้แต่บาทเดียวของตระกูลวัฒนาตกไปอยู่ในมือของหญิงชู้และสามีทรยศ การโต้กลับของเธอจะเริ่มขึ้นอย่างเงียบเชียบและรุนแรง เมื่อภาคภูมิขอตัวออกไปทำงานก่อน โดยอ้างว่ามีนัดลูกค้าสำคัญในช่วงเช้า นารินมองตามหลังรถสปอร์ตคันหรูของสามีที่แล่นออกจากประตูบ้านไป แววตาของเธอเปลี่ยนจากความอบอุ่น กลายเป็นความเย็นชาและเด็ดเดี่ยว เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วกดโทรหาหัวหน้าฝ่ายตรวจสอบภายในที่เธอไว้ใจที่สุด น้ำเสียงของเธอราบเรียบแต่ตรงพลัง สั่งการให้ตรวจสอบเส้นทางการเงินย้อนหลังของแผนกการเงินทั้งหมด รวมถึงบัญชีส่วนตัวที่เกี่ยวข้องกับผู้บริหารระดับสูง โดยกำชับว่าเป็นความลับขั้นสุดยอด นรินทร์ลุกขึ้นยืนเต็มความสูง จัดเสื้อสูทของเธอให้เรียบร้อย แล้วเดินไปที่รถประจำตำแหน่ง วันนี้เธอไม่ได้ไปทำงานในฐานะภรรยาที่แสนดี แต่เธอจะไปในฐานะประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ผู้ไร้ความราณี ที่กำลังจะกวาดล้างเนื้องอกร้ายออกจากองค์กร การค้นพบเมื่อคืนเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของสงครามประสาทที่เธอจะเป็นผู้กำหนดเกมทั้งหมด และเธอสาบานกับตัวเองว่า เมื่อเกมนี้จบลง ภาคภูมิจะเหลือเพียงแต่ตัวเปล่า และชื่อเสียที่ไม่มีวันกู้กลับคืนมาได้ รถลิมูซีนเคลื่อนตัวออกจากคฤหาสน์อย่างนิ่มนวล นรินทร์หยิบแฟ้มประวัติพนักงานขึ้นมาเปิดดูผ่านแท็บเล็ต เธอพิมพ์ค้นหาชื่อรินในฐานข้อมูลพนักงานบริษัท และไม่นานนักใบหน้าของผู้หญิงในรูปโปรไฟล์ที่คุ้นตาก็ปรากฏขึ้น รินลดา เลขานุการหน้าห้องของภาคภูมิ หญิงสาวที่ดูเรียบร้อยและขยันขันแข็งมาโดยตลอด นรินทร์แค่นหัวเราะในลำคอเบาๆ กับความโง่เขลาของตัวเองที่มองข้ามศัตรูที่อยู่ใกล้ตัวที่สุดไป แต่ความโศกเศร้าไม่ใช่สิ่งที่นรินทร์ต้องการในเวลานี้ เธอเปลี่ยนความเสียใจให้เป็นพลังงานเชื้อเพลิงในการขับเคลื่อนแผนการแก้แค้น เธอเริ่มวิเคราะห์จุดอ่อนของภาคภูมิและรินลดาอย่างเป็นระบบ ภาคภูมิเป็นคนทะเยอทะยานและมั่นใจในตัวเองสูงจนเกินไป ส่วนรินลดาก็คงหวังจะไต่เต้าทางลัดเพื่อความสุขสบาย ทั้งสองคนประเมินค่าของนรินทร์ต่ำเกินไป พวกเขาคิดว่าเธอเป็นเพียงผู้หญิงบ้างานที่ตามเกมรักไม่ทัน แต่พวกเขาลืมไปว่า เธอคือนักธุรกิจที่เอาชนะคู่แข่งเขี้ยวลากดินมานับไม่ถ้วน นรินทร์หยิบสมุดบันทึกเล่มเล็กสีดำออกมาจากกระเป๋าถือ และเริ่มจดรายชื่อบุคคลที่เธอต้องติดต่อ เพื่อขอความช่วยเหลือ ทั้งนักสืบเอกชนมือหนึ่ง ทนายความมือฉมัง และผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยไซเบอร์ เธอต้องการหลักฐานที่แน่นหนาจนดิ้นไม่หลุด ไม่ใช่แค่เรื่องชู้สาว แต่ต้องรวมถึงการทุจริตที่อาจเกิดขึ้นในบริษัท เธอเชื่อสัญชาตญาณของตัวเอง ว่าคนอย่างภาคภูมิไม่มีทางหยุดแค่การนอกใจ เขาต้องมีแผนการที่ใหญ่กว่านั้น เพื่อรองรับอนาคตกับคนรักใหม่ เมื่อรถแล่นเข้าสู่ย่านธุรกิจใจกลางเมือง นรินทร์มองเห็นตึกวัฒนาทาวเวอร์ตั้งตระหง่านอยู่เบื้องหน้า มันคือสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จและศักดิ์ศรีของตระกูลที่เธอต้องปกป้อง เธอจะไม่ยอมให้ใครมาทำลายมันเด็ดขาด การต่อสู้ครั้งนี้เดิมพันด้วยทุกสิ่งที่เธอมี และเธอไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากชัยชนะเท่านั้น นรินทร์ก้าวลงจากรถด้วยความมุ่งมั่นที่แรงกล้ากว่าทุกวัน พนักงานที่เดินสวนกันต่างสัมผัสได้ถึงรังสีอำนาจที่แผ่ออกมาจากตัวท่านประธานหญิงที่ดูน่าเกรงขามกว่าปกติ ทันทีที่ถึงห้องทำงาน นรินทร์เรียกหัวหน้าฝ่ายไอทีเข้ามาพบเป็นการส่วนตัว เธอสั่งให้ติดตั้งโปรแกรมดักจับข้อมูลในคอมพิวเตอร์ของภาคภูมิและรินลดาอย่างลับๆ โดยอ้างเหตุผลเรื่องการตรวจสอบความปลอดภัยของระบบ หัวหน้าฝ่ายไอทีแม้จะสงสัย แต่ก็ไม่กล้าซักถาม และรีบดำเนินการตามคำสั่งทันที นรินทร์นั่งมองหน้าจอคอมพิวเตอร์ที่แสดงผลการเชื่อมต่อเครือข่ายภายในบริษัท เธอกำลังถักทอตะข่ายที่มองไม่เห็น เพื่อดักจับหนูสกปรกสองตัวที่แอบกัดกินเสบียงในบ้านของเธอ ช่วงบ่าย นรินทร์เข้าร่วมประชุมบอร์ดบริหาร โดยมีภาคภูมินั่งอยู่ทางขวามือ เขาทำหน้าที่นำเสนอรายงานทางการเงินได้อย่างคล่องแคล่ว และดูน่าเชื่อถือ ผู้ถือหุ้นต่างพากันชื่นชมในความสามารถของเขา นรินทร์นั่งฟังด้วยใบหน้าเรียบเฉย แต่สายตาของเธอจ้องมองทุกปฏิกิริยาของภาคภูมิ และรินลดาที่เข้ามาช่วยแจกเอกสาร การสบตากันแวบหนึ่งระหว่างทั้งสองคนไม่ได้รอดพ้นสายตาของนรินทร์ไปได้ มันเป็นการยืนยันความสัมพันธ์ที่ชัดเจนยิ่งกว่าคำพูดใดๆ หลังจบการประชุม นรินทร์เดินเข้าไปหาภาคภูมิและเอ่ยชมการนำเสนอของเขาด้วยน้ำเสียงที่ดูเหมือนจะปกติที่สุด เธอแกล้งบ่นว่าช่วงนี้รู้สึกเหนื่อยและอยากจะพักผ่อนสักหน่อย ซึ่งเป็นการเปิดช่องให้ภาคภูมิรู้สึกชะล่าใจว่าเขายังคงควบคุมสถานการณ์ได้ เขาเสนอตัวจะดูแลงานบางส่วนแทนเธอด้วยท่าทีห่วงใยจอมปลอม นรินทร์แสร้งทำเป็นซาบซึ้งและตกลงรับข้อเสนอนั้น เพื่อให้เขามีอิสระในการเคลื่อนไหวและเผยหางออกมามากขึ้น เมื่อกลับมานั่งในห้องทำงานตามลำพัง นรินทร์มองออกไปนอกหน้าต่างกระจกอีกครั้ง ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีส้มของยามเย็น พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน แต่สงครามของเธอกำลังจะเริ่มต้นขึ้น เธอรู้ดีว่าหนทางข้างหน้าจะเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและการหลอกลวง แต่เธอพร้อมแล้วที่จะเผชิญหน้ากับความจริงที่โหดร้าย นรินทร์หยิบกรอบรูปแต่งงานที่วางอยู่บนโต๊ะขึ้นมาดูเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะคว่ำมันลงแนบกับพื้นโต๊ะ เสียงกระทบของกรอบรูปดังก้องในความเงียบ เป็นสัญญาณแห่งการตัดขาดเยื่อใยที่เคยมี เธอเปิดลิ้นชักลับใต้โต๊ะทำงาน และหยิบโทรศัพท์เครื่องสำรองออกมา เพื่อใช้ติดต่อกับทีมงานลับที่เธอกำลังจัดตั้งขึ้น ข้อความแรกถูกส่งออกไปหานักสืบเอกชนที่เก่งที่สุดในวงการ ฉันต้องการรู้ทุกความเคลื่อนไหวของภาคภูมิ และรินลดา ตลอด 24 ชั่วโมง เริ่มต้นเดี๋ยวนี้ นิ้วของเธอกดปุ่มส่งด้วยความหนักแน่น นรินทร์เอนหลังพิงเก้าอี้และหลับตาลง จินตนาการถึงวันที่เธอจะกระชากหน้ากากคนระมาออกจากชีวิตและทวงคืนทุกอย่างที่เป็นของเธอ ในความมืดมิดของจิตใจที่เริ่มก่อตัวขึ้น นรินทร์ค้นพบพลังบางอย่างที่ไม่เคยรู้ว่ามีมาก่อน มันคือพลังแห่งความแค้นที่แปลเปลี่ยนเป็นความเยือกเย็น เธอจะไม่ร้องไห้ฟูมฟายเหมือนนางเอกในละครหลังข่าว แต่เธอจะเป็นผู้กำกับที่เขียนบทตอนจบให้ตัวร้ายต้องจดจำไปจนวันตาย เกมแห่งอำนาจและการทรยศได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว และนรินทร์จะเป็นผู้เล่นคนสุดท้ายที่ยืนอยู่บนกระดานนี้อย่างผู้ชนะที่แท้จริง บรรยากาศภายในห้องรับรองระดับ VIP ของคลับหรูใจกลางเมือง เงียบสงบและเป็นส่วนตัวอย่างยิ่ง นรินทร์นั่งไขว่ห้างอยู่บนโซฟาบุหนังกำมะหยี่สีแดงเลือดหมู ในมือถือแก้วไวน์ราคาแพงที่เธอไม่ได้จิบแม้แต่น้อย ตรงหน้าของเธอคือชายวัยกลางคน สวมแว่นตากรอบหนาและหมวกแก๊ปสีเข้ม ซึ่งเป็นนักสืบเอกชนมือหนึ่งที่ขึ้นชื่อเรื่องการทำงานที่รวดเร็วและไร้ร่องรอย เขาเลื่อนซองเอกสารสีน้ำตาลหนาปึกมาวางไว้บนโต๊ะกระจกเบื้องหน้าเธออย่างระมัดระวัง นรินทร์มองซองนั้นด้วยสายตาว่างเปล่า ก่อนจะยื่นมือไปหยิบมันขึ้นมาเปิดดู แสงไฟสลัวในห้องทำให้ภาพถ่ายในซองดูมืดมนและน่าสะพรึงกลัวยิ่งขึ้นสำหรับหัวใจของภรรยาที่ถูกหักหลัง ภาพถ่ายใบแรกที่ปรากฏต่อสายตา คือนรินทร์เห็นสามีสุดที่รักของเธอกำลังประคองรินลดาเดินเข้าคอนโดมิเนียมหรูแห่งหนึ่งย่านสุขุมวิท ทั้งสองคนดูสนิทสนมกันเกินกว่าเจ้านายและลูกน้อง ท่าทางที่ภาคภูมิโอบเอวหญิงสาว และรอยยิ้มที่เขามอบให้เธอนั้น เป็นรอยยิ้มแบบเดียวกับที่เขาเคยยิ้มให้นรินทร์เมื่อครั้งที่เริ่มจีบกันใหม่ๆ ความเจ็บปวดแล่นริ้วขึ้นมาจุกที่อก แต่นรินทร์กัดฟันข่มมันไว้ เธอพลิกดูภาพถัดไป ซึ่งเป็นภาพที่ทั้งคู่นั่งทานอาหารในร้านอาหารบรรยากาศโรแมนติก โดยมีมือของภาคภูมิกุมมือของรินลดาไว้อย่างทนุถนอมตลอดเวลา นักสืบเอกชนเริ่มรายงานข้อมูลด้วยน้ำเสียงราบเรียบแต่งานละเอียด เขาแจ้งว่าคอนโดมิเนียมแห่งนั้นถูกซื้อด้วยเงินสดในชื่อของรินลดา แต่เส้นทางการเงินที่ใช้ซื้อกลับโยงใยไปถึงบัญชีลับที่ภาคภูมิเปิดไว้ในต่างประเทศ นอกจากนี้ยังมีการใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตเสริมที่นรินทร์ไม่เคยรู้มาก่อน ในการซื้อเฟอร์นิเจอร์และของตกแต่งราคาแพง นรินทร์ฟังข้อมูลเหล่านั้น พลางพยักหน้าเบาๆ ข้อมูลเหล่านี้ยืนยันข้อสันนิษฐานของเธอได้อย่างชัดเจนว่า นี่ไม่ใช่แค่การเล่นสนุกชั่วครั้งชั่วคราว แต่เป็นการสร้างครอบครัวซ้อนที่จงใจปิดบังเธออย่างมิดชิด นรินทร์วางซองเอกสารลงแล้ว หยิบเช็คเงินสดที่เซ็นไว้ล่วงหน้า ส่งให้นักสืบ เธอสั่งกำชับให้เขาติดตามต่อเรื่องเส้นทางการเงินที่ดูผิดปกติ โดยเฉพาะบริษัทซัพพลายเออร์รายใหม่ๆ ที่เข้ามาทำสัญญากับวัฒนากรกรุ๊ปในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมา เธอสงสัยว่าเงินที่ภาคภูมินำไปปรนเปรอเมียน้อยนั้น ไม่น่าจะเป็นเพียงเงินเดือนหรือโบนัสส่วนตัวของเขา แต่น่าจะมาจากการยักยอกเงินบริษัท นักสืบรับคำสั่งและเก็บเช็คใส่กระเป๋าเสื้อ ก่อนจะขอตัวกลับออกไปอย่างเงียบเชียบ ทิ้งให้นรินทร์นั่งจมอยู่กับความคิดของตัวเองเพียงลำพัง เช้าวันจันทร์ นรินทร์ก้าวเท้าเข้ามาในบริษัทโดยท่าทีที่ดูอ่อนเพลียกว่าปกติ เธอจงใจแต่งหน้าให้ดูซีดเซียวเล็กน้อย เพื่อสร้างภาพลักษณ์ของคนที่กำลังป่วยไข้จากการทำงานหนัก เมื่อเดินผ่านโต๊ะหน้าห้องของรินลดา เธอก็หยุดทักทายด้วยน้ำเสียงที่แหบพร่าและอ่อนโยนแสร้งถามไถ่เรื่องงานทั่วไป รินลดาตอบรับด้วยท่าทีนอบน้อม และดูเป็นห่วงเป็นใย แต่สายตาของนรินทร์ที่ผ่านการฝึกฝนมาอย่างดี จับสังเกตได้ถึงความเย้ยหยันที่ซ่อนอยู่ลึกๆ ในดวงตาคู่สวยของเลขาสาวจอมมารยาคนนั้น เมื่อเข้ามาในห้องทำงาน ภาคภูมิรีบตามเข้ามาทันทีพร้อมกับยาแก้ปวดและแก้วน้ำอุ่น เขาแสดงบทบาทสามีผู้แสนดีได้อย่างแนบเนียน จนนรินทร์เกือบจะเผลอเชื่อ ถ้าไม่ได้เห็นภาพถ่ายเมื่อคืน เธอรับยามาถือไว้ แล้วแกล้งบ่นเรื่องอาการไมเกรนที่กำเริบหนัก จนทำให้เธออ่านเอกสารไม่ค่อยรู้เรื่อง ภาคภูมิรีบฉวยโอกาสนี้ เสนอตัวช่วยตรวจสอบเอกสารสัญญาจัดซื้อวัสดุก่อสร้างล็อตใหญ่ ที่จะต้องอนุมัติไม่บ่ายวันนี้ นรินทร์ทำท่าลังเลเล็กน้อย ก่อนจะพยักหน้าตกลง และยื่นแฟ้มเอกสารสำคัญให้เขาด้วยมือที่ดูสั่นเทา ทันทีที่ภาคภูมิรับแฟ้มเอกสารไป นรินทร์แอบเห็นรอยยิ้มมุมปากที่ปรากฏขึ้นชั่ววูบ เขาคงคิดว่าแผนการยึดอำนาจเงียบของเขากำลังดำเนินไปได้อย่างราบรื่น โดยหารู้ไม่ว่านรินทร์ได้สอดไส้เอกสารตรวจสอบภายในฉบับร่างเข้าไปในกองเอกสารนั้นด้วย ซึ่งเป็นกับดักทางจิตวิทยาที่เธอวางไว้เพื่อทดสอบปฏิกิริยาของเขา ถ้าภาคภูมิบริสุทธิ์ใจ เขาจะต้องทักท้วงเรื่องเอกสารฉบับนี้ แต่ถ้าเขามีเจตนาทุจริต เขาจะทำเป็นมองไม่เห็น และรีบผ่านเรื่องไป เพื่อให้กระบวนการตรวจสอบล่าช้าลง ช่วงบ่าย นรินทร์เรียกหัวหน้าฝ่ายบัญชีคนสนิทเข้ามาพบเงียบๆ โดยอ้างว่าต้องการปรึกษาเรื่องการวางแผนภาษีส่วนบุคคล แต่แท้จริงแล้ว เธอต้องการให้เขาเริ่มตรวจสอบบัญชีของบริษัทลูกแห่งหนึ่งที่ชื่อ PR Solution ซึ่งเป็นบริษัทที่เพิ่งจดทะเบียนใหม่ และได้รับอนุมัติให้เป็นที่ปรึกษาด้านการตลาดโดยลายเซ็นของภาคภูมิ นรินทร์สังเกตเห็นความผิดปกติของยอดเบิกจ่ายที่สูงเกินจริง เมื่อเทียบกับเนื้องานที่ได้รับ หัวหน้าฝ่ายบัญชีรับคำสั่งด้วยสีหน้าเคร่งเครียด และสัญญาว่าจะดำเนินการอย่างลับที่สุด ระหว่างที่นรินทร์กำลังนั่งทำงานอยู่ในห้อง ภาคภูมิเดินเข้ามาพร้อมกับแฟ้มเอกสารที่เขาตรวจสอบเสร็จแล้ว เขาวางมันลงบนโต๊ะด้วยท่าทีมั่นใจ แล้วบอกว่าทุกอย่างเรียบร้อยดี ไม่มีปัญหา เขาอนุมัติสัญญาจัดซื้อทั้งหมดแทนเธอ เพื่อให้งานเดินหน้าต่อได้ นรินทร์เปิดดูแฟ้มแล้วพบว่าเขาไม่ได้ทักท้วงเรื่องเอกสารตรวจสอบภายในที่เธอสอดไว้เลยแม้แต่น้อย นั่นเป็นเครื่องยืนยันชั้นดีว่าเขากำลังร้อนรน และต้องการเร่งปิดงานเพื่อนำเงินออกไป ความผิดหวังฉายชัดในแววตาของนรินทร์แต่มันก็เลือนหายไปอย่างรวดเร็วแทนที่ด้วยความเย็นชานรินทร์แสร้งทำเป็นขอบใจเขา และบ่นว่าอยากจะกลับบ้านเร็วหน่อยวันนี้ ภาคภูมิรีบอาสาขับรถไปส่ง แต่เธอปฏิเสธ โดยอ้างว่าเขาควรจะอยู่เคลียร์งานที่เหลือให้เสร็จ เพื่อจะได้ไม่ต้องหอบกลับไปทำที่บ้าน ภาคภูมิพยายามซ่อนความดีใจไว้ไม่มิด เมื่อรู้ว่าเขาจะมีเวลาว่างช่วงเย็นตามลำพังในออฟฟิศนรินทร์รู้ดีว่าทันทีที่เธอก้าวออกจากบริษัท เขาคงจะรีบเรียกหารินลดาเข้ามาในห้อง เพื่อฉลองความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ หรือวางแผนชั่วร้ายขั้นต่อไป เมื่อนรินทร์เดินออกจากตึกวัฒนาทาวเวอร์ เธอไม่ได้กลับบ้านทันทีอย่างที่บอกสามี แต่เธอให้คนขับรถพาไปพบกับทีมงานพิเศษอีกกลุ่มหนึ่ง ที่เธอนัดไว้ที่เซฟเฮาส์ชานเมือง ทีมงานนี้ประกอบด้วยอดีตนายตำรวจฝีมือดี และแฮกเกอร์ระดับพระกาฬ ที่เธอจ้างมาเพื่อเจาะระบบข้อมูลส่วนตัวของภาคภูมิ และรินลดาโดยเฉพาะ เธอต้องการหลักฐานดิจิทัลที่จะมัดตัวคนทั้งคู่จนดิ้นไม่หลุด ไม่ว่าจะเป็นแชทลับ อีเมล หรือไฟล์เสียงที่บันทึกการสนทนาวางแผนโกงบริษัท ที่เซฟเฮาส์ทีมงานแฮกเกอร์แสดงผลการเจาะข้อมูลเบื้องต้นให้นรินทร์ดู บนหน้าจอขนาดใหญ่ ปรากฏข้อความแชทไลน์ที่ภาคภูมิคุยกับรินลดา เนื้อหาเต็มไปด้วยคำหวานเลี่ยน และการนัดแนะกันไปดูที่ดินแปลงสวยที่เขาเขาใหญ่ ซึ่งพวกเขาวางแผนจะซื้อ เพื่อสร้างบ้านพักตากอากาศส่วนตัว โดยใช้ชื่อญาติห่างๆของรินลดาเป็นนอมินี เงินที่ใช้ซื้อถูกระบุชัดเจนว่ามาจากส่วนแบ่งของโครงการจัดซื้อล่าสุดที่ภาคภูมิเพิ่งอนุมัติไปเมื่อบ่ายนี้เอง นรินทร์กำมือแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในเนื้อ ความโกรธพุ่งพล่าน จนเธอแทบอยากจะกรีดร้องออกมา แต่เธอก็สูดหายใจลึกเพื่อเรียกสติกลับคืนมา เธอสั่งให้ทีมงานเก็บรวบรวมหลักฐานทั้งหมด และ backup ข้อมูลไว้ในเซิร์ฟเวอร์ที่ปลอดภัยที่สุด นอกจากนี้เธอยังสั่งให้ติดเครื่องดักฟังขนาดจิ๋วในห้องทำงานของภาคภูมิ และรถส่วนตัวของเขา เพื่อที่เธอจะได้ยินทุกคำพูด และทุกแผนการที่พวกมันคิดจะทำลายเธอ และบริษัทที่พ่อของเธอสร้างมากับมือ เมื่อกลับถึงบ้านในตอนค่ำนรินทร์แสร้งทำเป็นหลับไปแล้ว เมื่อภาคภูมิกลับมาถึงดึกดื่น เขาเดินย่องเข้ามาในห้องนอนอย่างเบาเสียงที่สุด กลิ่นน้ำหอมราคาถูกของผู้หญิงอื่น ติดมากับเสื้อสูทของเขาจางๆ แต่มันก็ชัดเจนพอที่จะทำให้นรินทร์รู้สึกคลื่นไส้ เธอแอบลืมตามองแผ่นหลังของสามีที่กำลังถอดเสื้อผ้าอย่างรีบร้อน เขาดูลุกลี้ลุกลนและตื่นเต้นผิดปกติ คงกำลังฝันหวานถึงอนาคตที่ร่ำรวยและมีความสุขกับเมียน้อย โดยไม่ต้องแคร์ภรรยาหลวงอย่างเธอ เช้าวันต่อมานรินทร์ตื่นขึ้นมาด้วยความสดใสที่แสแสร้ง เธอเตรียมอาหารเช้าให้ภาคภูมิด้วยตัวเอง และพูดคุยเรื่องแผนการท่องเที่ยวต่างประเทศ ปลายปีที่เธออยากจะไปพักผ่อนกับเขา ภาคภูมิรับมกทันที และเสนอสถานที่หรูหรามากมายเพื่อเอาใจเธอ เขาดูผ่อนคลายลงมาก เมื่อเห็นว่านรินทร์ยังคงทำตัวเป็นภรรยาที่โง่เขลาและหลงรักเขาหัวปักหัวปำ เขาไม่รู้เลยว่าสถานที่ท่องเที่ยวเหล่านั้นจะไม่มีวันเกิดขึ้นจริง เพราะคุกตารางต่างหากคือจุดหมายปลายทางที่แท้จริง นารินเดินทางเข้าบริษัท พร้อมกับแผนการขั้นต่อไปที่โหดเหี้ยมยิ่งกว่าเดิม เธอเรียกประชุมด่วนกับฝ่ายการตลาดและฝ่ายขาย เพื่อประกาศนโยบายกระตุ้นยอดขายไตรมาสสุดท้าย โดยเธอยื่นข้อเสนอพิเศษให้ภาคภูมิรับผิดชอบโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่ที่ต้องใช้งบประมาณมหาศาล เธออ้างว่าต้องการให้เขาได้โชว์ฝีมือเต็มที่ เพื่อปูทางสู่ตำแหน่งประธานร่วมในอนาคต ภาคภูมิและรินลดาที่แอบฟังอยู่หน้าห้อง ต่างตาลุกวาวด้วยความโลภ พวกเขาเห็นบ่อเงินบ่อทองขนาดมหึมาลอยมาอยู่ตรงหน้า ในห้องทำงานส่วนตัว รินลดาเข้ามารินกาแฟให้ภาคภูมิ และกระซิบกระซาบด้วยความดีใจ พวกเขาวางแผนจะดึงเงินจากงบประมาณก้อนนี้ ผ่านบริษัททาหน้าม้าที่เตรียมไว้ นรินทร์ซึ่งนั่งมองผ่านกล้องวงจรปิด ซ่อนเร้นใน iPad ของเธอ เห็นทุกอากัปกิริยาของทั้งคู่ รอยยิ้มเยาะหยันปรากฏขึ้นบนใบหน้าสวยเฉี่ยว เธอปล่อยให้พวกเขาดีใจกันไปก่อน เพราะยิ่งขึ้นไปสูงเท่าไหร่ เวลาตกลงมา มันจะยิ่งเจ็บปวดสาหัสมากเท่านั้น นรินทร์โทรศัพท์หาทนายความส่วนตัว เพื่อร่างพินัยกรรมส่วนตัว เพื่อระบุเงื่อนไขสุดโหดไว้ล่วงหน้า เธอต้องการมั่นใจว่าหากเกิดอะไรขึ้น ทรัพย์สินทั้งหมดจะไม่มีวันตกถึงมือของภาคภูมิแม้แต่สตางค์แดงเดียว เธอยังได้เตรียมเอกสารโอนหุ้น และการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างผู้ถือหุ้นแบบลับๆ เพื่อตัดอำนาจการบริหารของภาคภูมิออกไปทีละน้อย โดยที่เขาไม่รู้ตัว ทุกอย่างถูกวางหมากไว้อย่างรัดกุม เหมือนกระดานหมากรุกที่เธอเป็นผู้เดินเกม ตกเย็นภาคภูมิชวนนรินทร์ไปดินเนอร์ฉลองล่วงหน้าสำหรับโปรเจกต์ใหม่ เขาพาเธอไปร้านอาหารหรูบนดาดฟ้าโรงแรม และมอบของขวัญเป็นผ้าพันคอแบรนด์เนมให้เธอ นรินทร์รับของขวัญนั้นมาพร้อมรอยยิ้มหวานหยด แต่ในใจเธอกลับนึกถึงใบเสร็จรับเงินที่นักสืบส่งมาให้ ซึ่งระบุว่าเขาซื้อกระเป๋าถือรุ่น Limited Edition ให้รินลดาในวันเดียวกัน ราคาของผ้าพันคอผืนนี้เทียบไม่ได้เลยกับกระเป๋าใบนั้น แต่นรินทร์ก็แกล้งทำเป็นดีใจจนเนื้อเต้น เพื่อรักษาละครฉากใหญ่ให้ดำเนินต่อไป ระหว่างดินเนอร์ ภาคภูมิพยายามหลอกถามข้อมูลเกี่ยวกับรหัสผ่านเข้าสู่ระบบบัญชีกลางของบริษัท โดยอ้างว่าจะเข้าไปดูข้อ